วิธีการปิดเสียงแจ้งเตือนในไลน์กลุ่มไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เข้าไปที่ไลน์ก่อนค่ะ สมมติว่าทิวลิปต้องการปิดเสียงแจ้งเตือนที่ไลน์เชื่อหนูสินะคะ วิธีแรกเนี่ยให้ทำการกดค้างไปที่แชทค่ะ กดค้างไปที่แชทแบบนี้เลยใช่ ปึ๊บพอกดค้างไปที่แชทแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เรากดคำว่าปิดแจ้งเตือนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการเข้าไปที่แชทเลยค่ะ ให้กดเข้ามาที่แชทนะคะ พอเข้ามาหน้าแชทแล้วเนี่ย ให้กดไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวาค่ะ จากนั้นให้กดคำว่าปิดแจ้งเตือนค่ะ ปิดแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าเราต้องการกดเปิดเสียงแจ้งเตือนค่ะ ก็ทำแบบเดิมค่ะ เข้าไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวานะคะ จากนั้นเนี่ยให้กดคำว่าเปิดแจ้งเตือนค่ะ นี่ก็เป็นการเปิดแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ให้ทำการกดค้างไปที่แชทค่ะ กดค้างแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเปิดแจ้งเตือนค่ะ อันนี้ก็เป็นการกดเปิดแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้นะคะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ